อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชม วันนี้จะพามาดูของดำนะครับ ของดำดำ <laughs> อะไรดำดำนี่มันมักจะสวยนะคุณผู้ชม <laughs> พวงหยกตาดำค่ะ วันนี้เป็น วิดีโอของดำเลยเนาะ มาแบบดำๆโดยเฉพาะครับ พวงหยกกอนี้ปีที่แล้วหลายคนที่ติดตามก็น่าจะจำได้นะครับ ปีที่แล้วออกดอก พร้อมกันมากกว่า ปีนี้เป็นการปลูกครบปีแรกนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ ไม่ได้อวดตัวเองนะว่าเลี้ยงได้ <laughs> ก็เกาะขอนดีนะครับ ที่ออกดอกนี่ก็คือต้นใหม่ที่ผมเลี้ยงมานะครับ เดี๋ยวเรามารอดูปีหน้าอีกทีหนึ่ง วัสดุปลูกผมที่ใช้ก็คือใช้ กระเช้าสีดานะครับ หั่นเป็นชิ้นนะ บางๆ แล้วก็มัดติดขอนไม้ไว้ครับ ใส่แค่ชิ้นเดียวนะคุณผู้ชม รากมันก็ งอกงาม อันนี้ตอไม้เอามาค้ำไว้เพราะว่ามันตั้งไม่ได้ คือไม่อยากเอาไปถ่ายในสวน อยากเอามาถ่ายมุมโต๊ะหน้าบ้าน รากก็เกาะขอนดีนะครับ แต่ว่าปีนี้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่าดอกเขายังจะบานไม่พร้อมกัน แต่ถ้ารอเขาสมบูรณ์ลำอวบอ้วนเหมือนปีก่อนๆแล้วเขาก็คงจะ ออกพร้อมกันทั้งกอนะครับ อันนี้ก็กำลังออก แตกตะเกียงด้วย วันนี้จะมาอวดของดำนะครับ ของดำดำ <laughs> คุณผู้ชมดูตาข้างในของมัน ต้นนี้คือมีต้นเดียวในโลกนะฮะ ดูตาเขา มันไม่ได้เป็นจุดนะครับ มันเป็นปื้นเลย แล้วขอบรอบตาสีดำก็เป็นสีเหลือง ถัดจากสีเหลืองก็เป็นสีขาว แล้วปลายก็เป็นสีชมพูครับคุณผู้ชม บางต้นมันจะเป็นปื้นๆแบบนี้เนาะ เป็นแค่วงๆแค่นี้เอง มันจะเป็นแค่วงๆ มันจะไม่ แบบเนี้ย อันนี้คือมันจึกเต็มตาข้างในเลย จึก คุณลูกค้าเข้าใจคำว่าจึกไหมครับ <laughs> แตกตะเกียงหลายตะเกียงเลยนะ ตัดขายดีไหมเนาะ ตะเกียงละพันดีไหมครับ <laughs> ตัดขายได้เลยนะนี่ นี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตะเกียงกำลังเกาะขอนแล้วนะครับนี่ครับ ฟอร์มแบบนี้ค่อนข้างหายากนะครับไม่ค่อยมีเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของดำเหมือนกันอันนี้คือไม่ดำมากนะครับอันนี้เป็น คำกิ่วครับคุณผู้ชมคำกิ่ว แต่ว่าไม่ใช่ชมพูนะครับ ไม่ชมพูเนาะเป็นคำกิ่วสีเหลือง ตาข้างในก็จะเป็นวงๆหน่อยๆนะครับสีออกเหลืองๆครีมๆนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็ ตาดำก็ไม่ค่อยมี หรือมีก็ไม่รู้เพราะว่า ก็คือสะสมไว้แค่นี้นะครับไม่ได้ติดตามว่า แหล่งไหนมีเยอะแหล่งไหนมีน้อยนะครับนะอันนี้ก็คือสะสมไว้ วัสดุปลูกของผมก็จะเป็นแค่นี้นะครับ กาบมะพร้าวอันนี้จะใส่ทั้งกาบเลย ถ้าใส่ทั้งกาบมันก็จะทนหน่อยนะ คือตัดกาบมะพร้าวครึ่งหนึ่งแล้วก็เอายัดใส่รอบกระถางแล้วก็เอา กอกล้วยไม้ ยัดเข้าไปตรงกลางนะครับ ปีที่ผมเลี้ยงก็จะมีประมาณ มี2หน่อนะครับมีอันนี้เนาะอันนี้ก็ เล็กน้อยใช่ ก็น่าจะออกดอกอยู่นะครับปีหน้าแล้วก็อันนี้ แล้วก็มีลำข้างหลังลำนี้นะครับที่ผมเลี้ยงเองนะ1ปีนะครับออกมาแค่นี้ ส่วนอันนี้ก็คือลำที่มัน ท้องมาจากครั้งที่แล้วล่ะครับ ปีที่แล้วนะ มันเป็นไม้2ปีนะครับอย่างที่บอก เป็นไม้2ปี ออกลำออกใบปีนี้ปีหน้าก็จะออกดอก ดูข้างหลังมันสวยจังเลยใส่ม่วงอ่ะ ใส่ม่วง ใส่ม่วงไทยนะครับ เอาใหม่เอาใหม่กลับมาอันนี้ก่อนวันนี้เรามาดูของดำกัน อันนี้ก็เป็นพันธุ์แท้นะครับอันนี้ก็คือพันธุ์แท้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ลูกผสมคนทำเองนะครับอันนี้นะ อันนี้ก็ตาออก ชมพูชมพูเนาะ ถ้าพูดไม่จบ อันนี้พูดถึงอะไรนะเครื่องปลูกนะครับเนาะ อ๋อพูดถึงเป็นไม้2 ปี อาราปีน่าก็คือจะออกอารัมนี้ก็อาจจะออกไม่เยอะเท่าปีนี้นะครับเนาะ อาจจะไม่เท่าอันนี้ ปีถัดไปก็คืออันนี้นะครับ ความใหญ่มันเริ่มมาแล้ว แล้วเรามารอดูมันจะอวบอ้วนขนาดไหน มันใช้เวลานะครับคุณผู้ชมมันไม่ว่าจะสวยกันได้ง่ายๆเนาะ อันนี้ขอบอกว่าเลี้ยงเอง อี ภูมิใจอ่ะ <laughs> อันนี้พามาดูของดำอะไรที่มันดำๆมันก็มักจะสวยนะ อันนี้เป็นลูกผสมระหว่างตอติเลนะครับ <coughs> ขอโทษครับ อันนี้เป็นลูกผสมระหว่างตอติเลกับเหลืองจันทร์นะครับ มันก็จะออกโทนประมาณนี้ เหลืองๆหน่อยๆมีความชมพูของ ตอติเล ไม้พวกนี้แนะนำให้แขวนสูงนะครับคุณผู้ชมอย่าแขวนต่ำเนาะแขวนสูงๆ อากาศโฟลว์ถ่ายเทหน่อยนะครับ ถ้าแขวนต่ำหรืออับแสงเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยงามครับคุณผู้ชม ลำ ก็จะไม่อวบ ใบ ก็จะไม่สวย แนะนำให้ แขวนสูงๆนะครับ แล้วเวลาหน้าฝนเนี่ยตัวดีเลยมันจะเน่าครับ ผมต้องคอย อัดยาเชื้อราอยู่ตลอดเป็นอาทิตย์ทุกอาทิตย์เลย วันนี้มา อวดของดำนะครับมันไม่รู้ว่ามันโฟกัสหรือเปล่าเพราะว่า ถ่ายแล้วนั่งตากแดด โทษครับ ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับวันนี้พามาชมแค่นี้นะครับอยากได้อะไรก็โทรมาพวกนี้ไม่ขายอ๋อของดำนี่หนึ่งอัน ของดำอันนี้ก็นี่อีกหนึ่งอัน อันนี้เป็น จันทบูรณ์มูลไลท์นะครับจันทบูรณ์มูลไลท์เป็นลูกผสมเนาะคนทำแล้วเนาะ มูลไลท์ก็น่าจะเข้ากับ เหลืองจันทบูรณ์เข้ากับสีตาลนะครับเนาะ เพราะว่าไอ้ขีดข้างในไม่รู้โฟกัสหรือเปล่า เพราะว่าขีดข้างในสีน้ำตาลมันมีเป็นแบบขีดมีความเป็นสีตาลอยู่นะครับ กลีบก็เป็น ดูเป็นสีตาลแต่ว่าดอกใหญ่ขึ้น 10 นาทีแล้ววันนี้ พามาดูเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ อยากได้ไอ้หยังก็โทรมานะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ